สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามน้องแท็กเตอร์ คลิปนี้จะเป็นเลขลาวเด้อค่ะเด้อแต่มันมีปาฏิหาริย์หรือจังใดพี่น้องแต่แม่น้องดาสิเล่าให้ FC ฟังจ้ะ น้องแท็กเตอร์เพิ่นหยิบให้งวดนี้พิเศษเด้อจ้ะเด้อเพิ่นหยิบให้สี่ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นหยิบเลขตัวใดและได้เลขตัวใดแน่ไปเลยค่ะมาหาน้องแท็กเตอร์ก็มาพ้อเฮ็ดอีกแล้วมื้อนั้นก็พ้อเฮ็ดจังเสียเลขเข้า16ตรงๆเลย
อืม
เนี่ย
อืม
ป้าเฮ็ดก็เฮ็ดปวกตาบบ่จ้ะเนี่ย
เฮ็ดปวกตาบ
เฮ็ดปวกตาบป้าได้จักหาดอกนึงก็
โอ้ย
เหลือกินแล้วจ้ะเนี่ย
แต่ดอกเดียวยังตัดจนว่าอันนั้น
แต่ว่า FC ไอ้สวนมากบ้านนั้น
เฮ็ดบ้านเฮามันแซ่บ
เฮ็ดบ้านนั้นแถวบ้านแม่น้องด้านี่ มันสิเป็นบ้านมันจะเฮ็ดไข่เนาะหยาเนาะหลายเนาะ เฮ็ดไข่แล้วก็เฮ็ดแดง
บ้านอื่นบ่แซ่บคือบ้านเฮาดอกแป้ง
แม่นบ่จ๊ะ
คนละดินของเฮามันดินแดงเด้
จ้ะ
เฮ็ดดินแดงมันสิมียาง
อันแม่น้องดามาพี่น้องกัน ได้ยินแต่เสียงน้องแท็กเตอร์เอิ้น มาพริกข่อยแน่พริกข่อยแน่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดก็เฮ็ดหลายคักหลายแหน่พี่น้องโอ้ยสะออนเฮ็ด
ผู้ใดไปก็ได้แน่คนหลายหลายแป้งมื้อนี่
เด้จ้ะ
โอ้ย
โอ้เอกเขาก็นอนนั่นนะหนาวบ่ลูก บังลาหนาวบ่ลูก คุณยายเพิ่นก็
ท่านได้แปลงมาฟันให้เฮ็ดเอาเลยได้แป้ง
จ้าบ่เป็นหยังตามสบายเลยจ้ะคุณยายเฮ็ดเลยนี่ มาพ้อเฮ็ดเลขออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มาหาแต่เช้าพอยังฮูบ่เพราะว่า FC เพิ่นโอนเงินมาก็อยากให้เพิ่นเห็นนำเจ้าของเงินแม่จ้ะแล้วก็
ไป
อยากได้เลขน
จับในถุงเลยพ่อ
เนี่ยก็
ขี่จับในถุงเลยพ่อ
สีจับ
ำตื่นมาก็อยากระบายสีเลยเนาะ เด้อจ้ะ FC เอ้ย ตื่นมาเพิ่นก็ถามหาที่ระบายสีเลยจ้ะนี่ เพิ่นอยากระบายสีแม่จ้ะ
มาจงบ่เซ็ง
คุณยายก็ขยันขยันมาตื่นเช้ามาก็ไปหาเห็ดแม่จ้ะได้บักหลายหนึ่ง FC เอ้ย มาเด้อมากินเห็ดกับแม่น้องอนากับน้องแท็กเตอร์เด้อ <laughs> นี่เห็ดกับบักหลายหนึ่งจ้ะ ค่ะมื้อนี้มี FC หลายๆคน เพิ่นให้มาตามเลขลาวแม่ลูก เลขลาววันนี้วันศุกร์วันที่14แต่ก่อนที่เฮาสิถามเลขก็มี FC เพิ่นโอนเงินมาหลายๆคนจ้ะแต่แม่น้องดาขออนุญาต บ่อ่านสื่อเด้อจ้ะเด้อ
เพราะว่ามัน
เพราะว่าย่านเขาจะปิดช่องของแม่น้องอาดาแม่จ้ะแม่น้องอาดาก็เลย แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอน มี FC เพิ่นเมื่อวันก่อนแม่น้องดาก็เอามาให้แล้วแม่เนาะ1,200มื้อนี้ก็รวบรวมมาอีกหลายหลายคน FC หลายๆคนเพิ่นซอยคนละ100 200แม่เพิ่นก็รวบรวมได้เงิน1,500นะคะ ได้มาแล้วอีก1,500 จะถึงมือคุณยายแล้วเด้อค่ะ
FC เอ้ยให้เจริญเจริญหมดสุคนเด้อ ให้ถือเลขน้ำบักลาสุงวดสุงวดเด้อ
มือนี่แหละแม่เอามือนี่เอามือนี่
มื้อนี้ก็เจ๋งๆเลย
มือนี้เอามือนี่จ้ะ
ตรงๆเลยมื้อนี้ก็เลย
เฮาสิมาถามน้องเพิ่นว่าเพิ่นสิให้จักโตเนาะจ้ะเนาะ
ลายถึงสุงวด
แต่ว่าจันทร์พุธศุกร์แม่น้องอดาจะมาตามน้องเลขลาวแล้วก็ใกล้เลขไทยจะมาเอาอีกแม่จ้ะ มื้อนี้ก็คันคือเก่าพี่น้องนี่เอาคันนั่นคันมันหวานเท่านี้แหละ แทรกเตอร์
แข้งให้เล่าเด้อ
กินข้าวไปเนาะ
อย่างตัวทนตัวไทยนางเราเด้อ
จ้าบ่เป็นหยังยาไปเลยจ้ะ
แม่มันสิบ่
จะไปจัดการของเจ้าโลดจ้าบ่ยากเดี๋ยวพวกหนูเฮ็ดเองจ้ะนี่ก็
นี่เมีย
อยากเข้ากล้องไหมจ้ะ
เด่นมาแตะพุ่นไงทำมันไก่อันนี้แม่ว่าวัน FC เห็น
คนก็อยากเข้ากล้องนำแมวหน่อยก็ได้จ้ะแทรกเตอร์ครับแทรกเตอร์มื้อนี้เลขลาวดิลูก FC เพิ่นโอนเงินมาให้บักลาไปซื้อนมนะลูกเด้อเอาไว้ซื้อนมบักลากินหยังก็บอกยายเลยลูกเด้อ ลาอยากกินหยังก็บอกยายให้ยายไปซื้อให้ มื้อนี้สิระบายสีบ่นี่ อยากได้บ้านใช้เบิ่งดูบ้านให้เบิ่งให้ FC เบิ่งดูใช้บ้านแบบใดบ้านบักลานะ
เงินซื้อขนมตะปูแล้วกินตะลูกหลา
พอได้ซอยยายพอยายเพิ่นก็อายุหลายแล้ว นี่เพิ่นก็แล้วมีพี่น้องเพิ่นก็สิวาดแบบนี้ล่ะจ้ะ
ไฟอุ่นเขากัน อุ่นเขาเย็น
ก็ขอบคุณ FC หลายๆเด้อจ้ะที่ไว้วางใจทางช่องฝากน้อยฝากหลายแมงดากะนำมาให้ทุกบาททุกสตางค์คือเก่าแม่จ้ะ
มันก็ถึงมือมันละ
เอาไว้ให้น้องเพิ่นซื้อนมซื้อแพมเพิร์สจ้ะ ยิ้มหวานให้ FC ก็ดูมื้อนี้อารมณ์ดีบ่เนาะ FC ว่าน้องแท็กเตอร์อารมณ์ดีเราจะถูกเลขนะ
แปลงฟันซ้ำคิว
เพิ่นมันเศร้าๆอยู่เด้อจ้ะเด้อน้องเพิ่นก็ หากระตื่นนอนจ้ะ
เอากาแฟไปใส่
แต่ว่าก็ดีตัวใจ FC เพิ่นตื่นมาเพิ่นก็ว่าลูกอันนี้สีหยังลูกอันนี้สีหยังนี่ สีหยัง สีเขียวอ่อนนะเดินก็ฮู้จักตัวนี้ <laughs> สีเขียวอ่อนเพิ่นว่าเอ้ย มื้อนี้เอามันแม่นเด้อ เด้อครับเด้อ เอาให้ FC มีเฮหมดเลยมื้อนี้
ให้เราจบ
วันศุกร์เด้อมื้อนี้วันศุกร์วันที่14 FC บอกว่าคำน้องแท็กเตอร์อารมณ์ดีเลขเข้าบักคักเลยเพิ่นว่าเป็นหยังเพิ่นอยากให้ตามแม่หนึ่งเพิ่นสงสารน้องเพิ่นแล้วก็สองเลขเพิ่นบ่หลายหางแม่จ้ะ คำว่าเลขเพิ่นยังมากก็สาม
บอกหลาย
จ้ะเพราะว่า FC บางคนเพิ่นก็ทุนน้อยแม่
ก็คือเฮานี่ล่ะ
แม่นจ้ะเพิ่นทุนน้อยเพิ่นก็บอกว่า
มันบ่รับจำจ้าหลายคือจะได้หลายตัวได้
แม่นจ้ะ
ผู้ใดไปก็ได้
ไผมันหลายตัวอ้าวน้องแท็กเตอร์นี่อันนี้คันเฮาได้ลูกอันนี้คันนั่นคันหมานเฮาได้นี่คันเงินคันทองเฮาได้นี่ <laughs> เอาบักลาจับให้ FC นะลูก จับให้แม่ FC ได้ลูกเด้อเอาได้แม่แข่งให้ลูกเด้อ จับบักลาจะให้จักโตก็มาไหนเบิ่งตัวได้
โอ้ย
นางเมียวก็อยากเข้ากล้องใส่ลูกให้แม่เบิ่งดูใช้ตัวใด ป้ามือลูกข่อยคือเย็นแต่พี่น้อง
เราคิงเราเย็น
เด้อเด้น้อง 6นะคะ6 6ค่ะ6โอ้ยเลขสวยนะเนี่ย1ตัวเป็นเลข6นะคะตัวที่2ครับน้องแทรกเตอร์ครับ ลูก ยิ้มได้น้อง <laughs> ยิ้มใช่เนาะโอ้ยลูกโทษใช่ตัวที่2ตัวไหนเนาะใช่ลูก
แม่แป้งเบิ่งลูก
ตัวที่2ตัวไหนเนาะมาลุ้นกัน FC เอ้ย ฮึฮึฮึ0จ้ะ
เอาสิมาหาเนี่ย
60มีบ่ครับ
มีอยู่
สิเอาอีกบ่สิจับอีกบ่อ้าวจับอีกเด้อพี่น้องหาเพิ่นมา
มื้อนั้นเราว่าบ่ได้เนาะ
จ้ะอ้าวตัวที่ 3 ลูก
หามันได้สามเลขสามตัว
ถึงบ่ลูกถึงบ่ลูก เอ้ยแอบยิ้มผู้เดียวนะยิ้มให้ FC เบิ่งนำนี่เฮ้อบริเวณ2ตัวได้พี่น้องมานี่ ยิบมามานี่นี่เลย
เอาไหมหยิบไหมเปียง
บอจ้ะ
สิ
แอนจ้ะเด้อเพิ่นยิบแรกๆเพิ่นยิบให้แม่น้องดาทีละอันทีละอันรอบสุดท้ายเพิ่นหยิบมา2อันนะเฮามาลุ้นกันพี่น้อง้
โอ
เฮามาลุ้นกัน
คู่นี่ที่หยังมาติ
4อ้าวพี่น้อง 4
งามแต่ว่า 64ก็งาม
4แล้วเด้อจ้ะเด้อเอา4 4แล้วมาลุ้นกันอีกตัวนี้ตึบตึบ8พี่น้องมือนี้ป้าสุดยอดเลยน้
48 เลขสอง
องแท็กเตอร์เพิ่นให้4โต้เด้อจ้ะเด้อ
โอ้งามอยู่เด้โอ้ยคุณหัวคุณลูก
<laughs> เดี๋ยวเด้อจ้ะเดี๋ยวแม่นะตัวแรก6แล้วจ้ะเนาะ
แม่น
ตัวแรกคือ
ตัวที่สอง 0
6ตัวที่2 0ตัวที่3 4 ตัวที่4 8
4 ตัวที่ 48เลขงามได้48
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง FC แม่น้องดาจะตัดให้ป้าสุดยอดเลยเพราะว่าปกติเพิ่นบ่ค่อยให้เลขอันนี้เด้อพี่น้องแต่ว่าแม่น้องดาก็บอกเพิ่นให้อัน
บ่หลายตัวบ่
ให้น้องเพิ่นจับทีละอันแต่ว่าสุดท้ายก็แปลกใจพี่น้องน้องเพิ่นหยิบออกมา2ใบเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องดาจะตัดให้เด้อจ้ะ FC เด้อคลิปนี้จะยาวหน่อยจักหน่อยเด้อจ้า
งามโลด
ค่ะวันนี้วันศุกร์วันที่14พฤศจิกายน68น้อง เพิ่นให้เลขแบบนี้พี่น้อง เพิ่นน้องดาให้เพิ่นจับสลากให้ไหมจ๊ะ6048แม่น้องดาเลยตัดออกมา60 04 48 68 08บ่รู้ว่าแม่น้องดาตัดถูกบ่จ้ะ FC แต่ว่าจังได๋ FC ก็ซื้อเอาอยู่ในสีโตเด้อจ้ะแม่น้องดาก็บ่รู้ว่าน้องเพิ่นจับ แบบนี้มาให้แม่จ้ะ ว่าครั้งแรกน้องเพิ่นจับเป็น6ครั้งที่2น้องเพิ่นจับเป็นเลข0และครั้งที่3พี่น้องเพิ่นจับให้2โตพี่น้องเพิ่นหยิบมาให้2โตเลยพี่จ้ะ เป็น48พี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องเด้อไปกินตำลาวเย็นนี้แซ่บๆเด้อจ้ะเด้อขอให้มีโชคมีลาภกับน้องแท็กเตอร์นะคะน้องแท็กเตอร์ก็ บ่รู้ว่าเพิ่นจับให้แบบใดแม่จ้ะเพราะว่าแม่น้องดาบอกเพิ่นว่าวันนี้ ตำลาวเด้อลูกเด้อวันศุกร์วันที่14แม่ขอโชคขอลาภนำบักลาแน่เพิ่นก็จับแบบนี้มาให้ไปจ้ะพี่น้องเพิ่นจับเลข4ตัวเลยจ้ะ เอาไปซื้อสลาก เอาไปซื้อตำลาวเย็นนี้ขอ FC มีโชคมีลาภกับน้องแทรกเตอร์นะคะ ก็บ่รู้ว่าเลขเป็นเลขหลายหางบ่หรือจังใดอย่าว่ากันเด้อ FC เพราะว่าน้องเพิ่นจับให้แบบนี้ถ้าแม่น้องดาสิตัดตัวใดตัวหนึ่งออกไปก็เสียดายแม่จ้ะ เพิ่นครั้งแรกเพิ่นจับเป็นเลข6ครั้งที่2เพิ่นจับเป็นเลข0ครั้งที่3เพิ่นหยิบให้ทั้ง2ตัวพี่น้องเอ้ยสรุปน้องแทรกเตอร์ให้ วันที่14พฤศจิกายน68น้องเพิ่นให้4ตัวพี่น้อง บอแม่ เอาแทรกเตอร์ครับ
ครับ
มีเฮบ่มื้อนี่ เอาดังๆดิเนาะ บักลาอยากได้หยังเป็นพิเศษบ่ เอาบ่ FC ได้ยินเด้ออยากได้หยังเหรอ
จะไหนเฮ็ดไว้
อยากได้เฮือนใหม่ป้าได้แล้วได้ออกมา4ตัวได้เฮือนใหม่แน่นอนเลย
เพิ่นอยากปูกระเบื้องเพิ่นอยาก
เออเพิ่นอยากปูกระเบื้อง ความหมายของเพิ่นว่า พี่น้องอันข้างในน่ะเพิ่นบ่มีกระเบื้องนอนแม่เนาะ
แม่น
มันเป็นหินปูนธรรมดาแม่จ้ะ
เพิ่นอยากปูน
เพิ่นก็เลยอยากปูกระเบื้องนอนแบบข้างนอกแบบนี้แม่จ้ะเพราะว่าข้างนอกนี่มันนอนได้แต่กลางเว้นแม่เนาะ
กระเบื้อง แม่น
มันนอนได้แต่กลางเว้นพี่น้องเพราะว่า
ข้างในมันแค่ลาดปูนซื่อๆบ่ทันได้มีกระเบื้อง
กลางคืนนี่มันนอนกลางคืนมามันนอนบ่ได้ว่าอากาศมันเย็นแม่จ้ะ เออเพิ่นก็เนาะเพิ่นก็ยังคิดอยากได้แบบนั้นนี่เนาะแม่เนาะ
ได้เรือนอยากนอนกระเบื้อง
เพิ่นอยากได้บ้านข้างในแม่จ้ะเพราะว่า ข้างในเพิ่นน่ะบ่มีกระเบื้องแบบนี้จ้ะบ่มีกระเบื้องแบบน้องเพิ่นนอนแบบนี้แม่จ้ะ
มีแต่ปูนลาดไว้ซื่อ
มีแต่ปูนลาดแล้วพอเฮาก็นอนเวลานอนก็ต้อง ใส่สาดใส่เสื่อเนาะแม่เนาะ เออบักลาก็อยากได้ไม้ติลูก ให้มันเข้าเด้อ4ตัวเด้อลูกเด้อ
เอาแท้ตัวคนหัวลุกปานนั้น
ยิ้มหวานๆเด้อ ยิ้มหวานๆให้ FC ก็ดู บอก FC ครับพูดดูบอกตามแม่ดูลูก ขอให้มันมานเด้อ บอกดูลูก ขอให้มันมานเด้อเราเป็นคนบอกหน่อยๆเด้อจ้ะเด้ออ่ะสรุปเลขของ
เราบ่ใครเว้าอยู่แล้วแป้ง เออบอก FC โลดว่า